ของใครอีกและมารายงานตัวเชว่าของใครฉันอยู่บ้านฉันได้จ่ายแต่ตังค์ให้ ตกลงของคุณเหรอวันนี้น่ะ
นี่อะไรอ่ะ
ของใคร
ของใครไม่รู้
อันไหนของคุณ
อันนี้
คุณโชว์ก่อน คุณอย่าเพิ่งเปิด ทำไมมันเป็นแฟบๆแบบนั้นของคุณน่ะ คุณสั่งอะไรมา
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้แล้วคุณเอาเขาได้ไง มันไม่ใช่ของคุณ
จะเอา
จะเอาได้ไงมันไม่ใช่ของคุณ
ไม่แกะแล้ว
อะไรเนี่ย ไม่ใช่ของตัวเองก็ไปแกะ ใช่เหรอ อุ๊ย
ถุงเท้า
ถุงเท้าเหรอ
ของเขา
ใส่ดูซิใส่ได้ไหม
ไม่ใส่ มันจะเหม็น
เพิ่งรู้เหรอ
แกะอันนี้นะ
จะไปแกะทำไมไม่ใช่ของตัวเอง
ก็จะแกะ
เอ้า ไม่ใช่ของตัวเองจะไปแกะทำไม
ก็แกะได้
คนอะไร